ต่อมานะคะ สิ่งที่พี่บอกคือเราควรจะต้องรู้จักวิธีการหาคำตอบ ก็คือให้เรารู้ไว้เลยว่าเวลาการแตกอนุกรมออกมาเนี่ย เพื่อที่จะหาตัวเลขตัวถัดไป มันไม่ได้เกิดได้แค่เฉพาะจากการบวกเท่านั้นค่ะ เออ แต่มันยังมีการอะไรลบนะคะ คูณก็ได้หรือหารก็ได้ ก็คือเราจะต้องสังเกตตัวเลขที่เราได้มาว่ามันแบบมีการเพิ่มขึ้นหรือลดลง เพิ่มขึ้นแบบทวีคูณไหมหารไปแบบหายไปแบบเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถใช้แบบวิธีการทางคณิตศาสตร์ได้ทุกวิธีนะ มันไม่ได้มีแค่เฉพาะวิธีการบวกต้องรู้ไว้ด้วยนะคะ ต่อมาคือควรจะต้องนะคะ รู้จักรูปแบบอนุกรมที่ออกสอบนะคะ รูปแบบอนุกรมที่ออกสอบมีอะไรบ้าง อันนี้พี่เอามาให้แบบคัดมาที่แบบเจอเยอะๆแล้วแล้วกันนะคะ เจอเยอะๆบ่อยๆเลยนะคะ อันแรกเลยแหละคืออนุกรมแบบคงที่นะคะ อนุกรมแบบคงที่หรือว่าอ่าบางคนนะคะ อาจจะแบบไปเจอมาว่าเขาสอนมาว่าหาอนุกรมแบบตีแฉก นะ อนุกรมแบบตีแฉกก็ได้นะคะ คือมันเป็นขั้นตอนหรือวิธีการในการหาคำตอบได้มาซึ่งคำตอบละกัน แต่ลักษณะอนุกรมเนี่ยคือมันจะมีการเช่นเพิ่มขึ้นหรือลดลงแบบคงที่เป็นเลขตัวเดียวอย่างเงี้ยไปตลอด คือเราจะต้องหาจนเจอว่ามันเกิดจากตัวเลขตัวเดียวกันเนี้ยอะไรนะ เป็นตัวเลขอะไรแล้วเราก็หาเป็นคำตอบตัวเลขตัวสุดท้ายที่เขาต้องการได้นะคะ อีกอันนะคะ อันนี้คือลักษณะนะ เดี๋ยวพี่จะพาไปดูโจทย์แต่ละข้อเลย อย่างโจทย์ที่พี่ให้มาในภาพในในหน้าจอนี้นะคะ ก็คือจะเป็นแบบตัวข้อสอบจริงเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรอบ paper รอบ e-exam นะคะ ให้น้องได้เห็นโจทย์จริงๆ ให้เห็นระดับความยากง่าย จริงๆ ว่าถ้าน้องไปเจอในห้องสอบอะเออ มันจะยากง่ายประมาณนี้นะ คือบางคนน่ะพี่บอกเลยว่าอาจจะเจอปัญหาว่าแบบเอออาจจะไปซื้อหนังสือติวหรืออะไรมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแบบบางทีเป็นเป็นโจทย์ที่เขาคิดเพิ่มเติมให้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วปรากฏว่า ความยากความระดับความยากความซับซ้อนมันเกินของจริงไปเยอะเลยอะไรประมาณนี้แล้วทำให้พอเวลาแบบไปเจอโจทย์ของจริงปุ๊บเราเราไม่เคยฝึกมาในแนวทางที่แบบโจทย์มันชอบออกของจริงมันชอบออกอะค่ะหรือว่าความยากง่ายระดับนั้นอะมันก็อาจจะทำให้เราแบบทำข้อสอบไม่ได้หรือว่าบางทีไปเจอโจทย์แบบง่ายจัดเลยอะไรอย่างเงี้ยคือออกแบบมาแบบง่ายจัดแบบรูปแบบเดียวเลยพอไปเจอข้อสอบจริงปุ๊บปรากฏว่ามันไม่ได้ออกแค่แบบอะไรคะอนุกรมคงที่รูปแบบเดียวเออมันออกได้หลายรูปแบบมากๆทำให้เราแบบไม่มี pattern อะ ไม่มีรูปแบบในหัวที่จะเอาไปใช้กับอนุกรมชุดนั้นเราก็แบบมองภาพไม่ออกคิดตัวเลขตัวถัดไปไม่ออกได้ get ไหมเออซึ่งพี่บอกก่อนนะตัวอนุกรมแบบคงที่เนี่ยค่ะโดยปกติเนี่ยถ้าเป็นข้อสอบอนุกรมเนี่ยทุกปีมันจะมีปีละห้าข้อเนาะเออปีละห้าข้อเนี่ยอนุกรมแบบคงที่เนี่ยต้องออกประมาณแบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของข้อสอบนะคะที่ออกในทุกๆปีทุกๆรอบไม่ว่าจะเป็น อี เอ็กซ์ แอม หรือ paper พี่บอกเลยว่าส่วนใหญ่จะเป็นคงที่แต่ว่าคงที่เนี้ยอาจจะเป็นอนุกรมที่เรียกกันว่าซ้อนกันหลายๆชั้นนะคะคือมันไม่ได้คิดชั้นเดียวรอบเดียวแล้วจบมันอาจจะคิดชั้นที่สองชั้นที่สามหรือชั้นที่สี่ก็ได้นะคะแต่จะเป็นลักษณะของอนุกรมคงที่โอเคไหมต่อมานะคะคืออนุกรมแบบสะสมนะคะอ่ะแบบสะสมเนาะแบบสะสมลักษณะนี้คือเกิดจากการที่แบบ เอาตัวเลขนะคะอาจจะสองตัวหน้าหรือสามตัวหน้าค่ะสมมุตินะพี่เล่าให้ฟังนะสองตัวนี้ค่ะไปบวกกันแล้วได้ตัวเลขตัวถัดไปอันนี้นะคะมันจะไม่ได้สามารถตีแฉกแยกเห็นรูปแบบที่ชัดเจนหรือว่าเราสังเกตเลยว่าตัวเลขมันอาจจะมีเพิ่มขึ้นหรือลดลงได้ด้วยนะคะในชุดอนุกรมแบบนี้อันนี้เราจะเรียกว่าอนุกรมสะสมเดี๋ยวพี่จะลองพาไปทำโจทย์กันด้วยเนาะอ่ะ